ตำรวจภูธรราชบุรีนะคะนำนักข่าวในพื้นที่และตำรวจระดับสารวัตรสืบสวนในสังกัดเข้ารับการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการนักข่าวหัวเห็ดเพื่อให้ความรู้ด้านการสืบสวนและการปฏิบัติทางยุทธวิธีตำรวจขั้นพื้นฐานที่ห้องประชุมสถานีตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีนายณรงค์คลองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการนักข่าวหัวเห็ดโดยมีพลตำรวจโทวรรณรัตน์คชรักษ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับประสบการณ์สืบสวนคดีสำคัญสำคัญในอดีตและอาจารย์พนมปีเจริญได้บรรยายให้ความรู้เรื่องสื่อมวลชนในยุคไอทีสำหรับการฝึกอบรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้นักข่าวและเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำงานสอดคล้องกันและช่วยงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมจึงได้จัดให้มีการฝึกอบรมขึ้นนอกจากนี้ยังได้ฝึกการใช้อาวุธปืนอย่างปลอดภัยจากคณะครูฝึกจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจที่สนามยิงปืนฐานช่างค่ายบุรฉัตรอีกด้วย
มีข้อมูลใกล้ชิดกับประชาชนนะครับ และผู้สื่อข่าวของจังหวัดราชบุรีเรานั้นก็ได้ร่วมการทำงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาโดยตลอด ในการสืบสวนติดตามจับกลุ่มคนร้าย
ท่าน อาจารย์พนมปรีเจริญผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี ของจังหวัดราชบุรีแขก ผู้มีเกียรตินะครับวันนี้ศึกษาเทคนิคทำวิทยากรในการนำไปใช้ในการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน
แต่ว่า สื่อสิ่งพิมพ์ผมอยู่น้อยกว่าสื่อทีวีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาตอนนี้เนี่ย สื่อเล็กทุกกล่องที่มากับน้ำท่วม
ข่าวบางข่าวเนี่ยตำรวจยังไม่อยากจะเปิดเผยแต่ว่านักข่าวอยากจะต้องป้อนข้อมูลต่างๆความก้าวหน้าหรือความคืบหน้าในการสะสางคดีต่อสาธารณะ ที่ผมมีประสบการณ์มาบางคนเนี่ย เก็บศพที่ว่าตอนไปพบศพ
สำหรับในตำรวจที่มาเนี่ยอยากจะให้จับเอาไว้บ้างนะครับแล้วก็ไปฝึกทบทวนกับลูกน้องจับปืนก่อนคนนั้นน่ะได้เปรียบ คนร้าย เราบอกนี่บุคคลต้องสงสัยยินดีด้วยยินดีด้วย อ่า